ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าตัวชีตตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจะสามารถดูภาพรวมของสต็อกสินค้าณปัจจุบันได้นะคะ ว่าสต็อกสินค้าตัวนี้คงเหลือเท่าไหร่เป็นมูลค่าเท่าไหร่ในคลังสินค้าค่ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกดูย้อนหลังได้เป็นเดือน หรือว่าเป็นปีก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ อย่างที่สองนะคะ คือสามารถบอกได้ว่าตัวสินค้าตัวไหนเนี่ยควรเติมเข้ามาในสต็อกแล้ว หรือว่าตัววัตถุดิบตัวไหนต้องสั่งซื้อเข้ามาเพิ่มในสต็อกแล้วค่ะ ผ่านจุดสั่งซื้อและจุดสั่งผลิตที่วิเคราะห์จากตัวยอดขายย้อนหลังของทางธุรกิจนั้นๆนะคะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ก็คือจะสามารถแสดงตัว layout ตามพื้นที่ต่างๆของคลังสินค้าได้ค่ะ ว่าตัวสินค้าตัวนี้หรือว่าวัตถุดิบตัวนี้เก็บไว้ในพื้นที่ไหนๆ อันนี้ก็คือจะมีแสดงให้ค่ะว่าตาม layout ตัวนั้นนะคะ มีสินค้าอะไรวางไว้ตรงไหนบ้าง หรือว่าตัวพื้นที่ไหนว่างจะได้เอาสินค้าที่รับเข้ามาใหม่ หรือว่าตัววัตถุดิบที่รับเข้ามาใหม่เนี่ยเข้าไปเพิ่มได้ในพื้นที่นั้นได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะก็คือตัวชีตตัวนี้นะคะ สามารถที่จะย้อนดูข้อมูลย้อนหลังได้สะดวกค่ะ เพราะว่ารูปแบบของฟอร์มการคีย์เข้าข้อมูล หรือว่าคีย์ออกข้อมูลเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบฟอร์มที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนนะคะ คือสามารถที่จะไล่ยอดดูย้อนหลังได้ ถ้าเกิดมีความผิดพลาดของตัวสต็อก หรือว่าต้องการที่จะดูย้อนหลังข้อมูลของตัวสต็อกได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการสาธิตการคีย์เข้าข้อมูลให้ดูนะคะว่าการใช้ตัวฟอร์มตัวนี้ในการบริหารคลังสินค้าเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะ โดยจะเริ่มตั้งแต่วิธีการแรกเลย ก็คือในเมื่อเรามีตัวยกยอดตัวสินค้าเข้ามา หรือว่าเรามีการเพิ่มตัวสินค้าเข้ามานะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องเข้ามาในชีตตัวบันทึกสต็อก แล้วก็ในแถบแรกคือของรายชื่อนะคะ อาจจะเห็นนะคะว่าทางฝั่งขวาเนี่ย อันนี้จะแบ่งเป็นตัวหมวดหมู่ แล้วก็จะมีแบ่งเป็นตัววัตถุดิบ แล้วก็ตัวสินค้า อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าในธุรกิจหนึ่งนะคะ เป็นธุรกิจขายคุกกี้ ตัววัตถุดิบตัวนี้อาจจะมีการสต็อกแป้ง ไข่ อันนี้จะเป็นตัวสีผสมอาหาร ตัวสินค้านะคะ นี้ก็จะเป็น เอส ศูนย์ หนึ่ง ตรงนี้อาจจะเป็นยกตัวอย่างเป็นคุกกี้ อันนี้จะเป็นตัวเค้กแล้วกัน โอเค อันนี้ยกตัวอย่างก่อนนะคะ อย่างแรกเลยเลยเมื่อเรากำหนดตัวหมวดหมู่ของตัววัตถุดิบแล้วก็ตัวสินค้าของทางธุรกิจแล้วนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะเข้ามาตรงนี้ทางช่องหมายเลข สมมติว่าอันแรกเราจะเป็นรับเข้าแป้ง ก็เป็น อาร์ ศูนย์ หนึ่ง กลุ่มอันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพราะว่านี้มีลิงก์สูตรไว้ให้แล้ว ตัวรหัสอันนี้ทางธุรกิจนะคะ ก็ต้องเป็นคนคิดมาค่ะว่าตัวรหัสสินค้าหรือว่าตัวรหัสของตัววัตถุดิบเนี่ยเป็นในรูปแบบไหนนะคะ อันนี้จะยกตัวอย่างเป็น อาร์ ศูนย์ หนึ่ง แป้งขีดหนึ่งเลยแล้วกัน รายชื่อแป้ง เป็นวัตถุดิบแป้งดีกว่า หมวดหมู่อันนี้ถ้าเป็นวัตถุดิบให้เราเลือกวัตถุดิบ ถ้าเป็นสินค้าให้เราเลือกสินค้านะคะ ในกรณีนี้แป้งเป็นวัตถุดิบก็ใส่วัตถุดิบไป ราคา ราคาต้องสัมพันธ์กับหน่วยนะคะ อันนี้สมมติว่ากำหนดให้เป็นกิโลกรัม ราคาต่อกิโล อันนี้สมมุตินะคะ สองร้อยห้าสิบ ต่อไปเป็น เป็นไข่ ก็เป็น อาร์ ศูนย์ สอง รหัสเป็น อาร์ ศูนย์ สอง ขีดหนึ่ง อันนี้จะเป็นวัตถุดิบไข่ไก่เบอร์ เบอร์ศูนย์ อันนี้ก็จะเลือกเป็นวัตถุดิบ อันนี้ ห้า บาท ต่อฟอง สมมุติว่าไข่ไก่เรามีสองเบอร์ เราก็เรียงไป อาร์ ศูนย์ สอง ขีดสองแล้วกัน นี่ก็จะ copy ลงมา เป็นเบอร์หนึ่ง เลือกเป็นวัตถุดิบ ห้า บาท มาเลือกที่ตัวสินค้าเลย เป็น เอฟ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เป็นคุกกี้ คุกกี้เป็นสินค้านะคะ นี่ก็จะสมมติให้เป็นคุกกี้เนยเฉยๆ อันนี้เป็นสินค้าก็เลือกตัวสินค้า ราคาใส่ไป สมมติว่า ยี่สิบห้า บาทต่อกล่อง แล้วก็สมมติว่าเรามีการคั่น เพิ่มตัวสีผสมอาหารเข้ามาสีผสมอาหารสีแดง นี้เลือกเป็นตัววัตถุดิบ สีผสมอาหาร สมมติ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อขวด นี้สมมติให้เป็นมิลลิลิตร นี่เปลี่ยนนะคะ หน่วยแก้เป็นมิลลิลิตร นี้เราลองคีย์แบบไม่เรียงนะคะ แล้วเรามาดูว่าตัวชีตเนี่ยค่ะ เป็นยังไง นี่ เห็นไหมคะว่าตัวสินค้าตัวเนี้ย พอเราคีย์ คีย์ตรงนี้นะคะ ตรงหมวดหมู่ตรงนี้เป็นตัววัตถุดิบ แล้วก็ตัวสินค้านะคะ ถ้าเกิดตัวไหนเป็นสินค้าเนี่ย มันก็จะลิงก์มาให้ตัวในหน้าชีตของสินค้า แล้วก็จะเรียงมาให้ตามรหัสนะคะ อันนี้ก็จะเรียงมาให้เลย แล้วก็ตัววัตถุดิบ อันนี้ก็จะแบ่งแยกมาตัววัตถุดิบเหมือนกัน นะคะว่าตัววัตถุดิบนี้มีอะไรอะไรบ้าง โดยที่จะเรียงระดับของรหัสวัตถุดิบมาให้เหมือนกันเอาเราไปกันทีละ step ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นในหน้าตัวสินค้ากับตัววัตถุดิบนะคะ นี่จะเป็นในหน้าแสดงภาพรวมสต็อกสินค้าที่เคยอธิบายไปแล้วตอนต้นคลิปนะคะว่าในหน้านี้จะมีแสดงให้เห็นว่าตัวอะไรตัวสินค้าอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมีจุดคงเหลือเหลืออยู่เท่าไหร่นี่อันนี้เป็นราคาที่เราใส่ตั้งแต่ในเริ่มชีตนะคะนี่ตัวรายชื่อราคาก็คือจะลิงก์มา จากในหน้ารายชื่อเลย ว่าตัวสินค้าตอนนี้คงเหลือเท่าไหร่ ราคาต่อหน่วยเท่านี้ ต้นทุนสินค้าจะเป็นเท่าไหร่ หรือว่าตัวราคาสินค้าเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ส่วนในฝั่งขวาที่เห็นนะคะนี่ก็คือจะแบ่งเป็นในตัวสรุปสต็อกของในแต่ละเดือนเลยว่า ในเดือนนี้นะคะมีรับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่ แล้วก็เหลือเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะแสดงให้แต่ละเดือน สิบสอง เดือนทั้งหมด โอเคนะคะ แล้วก็ ตัววัตถุดิบเหมือนกัน สมมติว่าเรามีการรับเข้าตัวสินค้าแล้วก็ตัววัตถุดิบมา นี้สมมติเราก๊อปเลยแล้วกัน ถ้าเกิดเรารับเข้าหรือว่าเรายกยอดเข้ามาค่ะ แล้วก็มาในหน้าชีตรับตัวชีตนี้ แล้วก็คีย์วางตัวรหัสสินค้านะคะ ลงในช่องรหัส มันก็จะลิงก์ เอาชื่อสินค้านะคะมาให้ แล้วก็คีย์จำนวนแปลว่าเรารับเข้ามาเท่าไหร่ เราสั่งซื้อมาหรือว่าเรารับจาก ฝ่ายผลิตมาอีกทีนะคะเท่าไหร่ สมมติว่าคุกกี้เนี่ยหกชิ้นเนี่ยเรารับมาทั้งหมด ยี่สิบ กล่อง ตัว location ตัวนี้ จะเป็นตัวบอกว่าตัวสินค้าตัวนี้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเราจะเก็บไว้ในพื้นที่ไหน อันนี้สมมติว่า ในโซน C สมมุตินะคะ อันนี้จะเป็นในโซนที่จำลองมาให้ว่าในโซน C ตรงนี้ มี เป็นพื้นที่จัดเก็บยังไงช่องไหนเป็นอะไรสมมติว่า จัดเก็บในช่องนี้ C ขีดศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาวางไว้ในช่อง to ตรงนี้ วางไว้ในช่อง to แล้วก็ โซนก็เป็นโซน C นะคะ ตามชื่อโซนคือโซน C ขีดศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อันนี้ตรง from กับ to นะคะ นี่ก็คือตามที่เข้าใจเลยก็คือ ถ้าเกิดเรารับเข้าเราจะรับเข้าในช่อง to แต่ถ้าเกิดเราจ่ายออกเราจะจ่ายออกทางช่อง from ก็คือ from this to this อย่างเงี้ยค่ะ คือเข้าใจง่ายๆเลย อาจจะแก้เป็น รับเข้า location รับก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยเหมือนกันค่ะ สมมติว่าเรารับเข้าเป็นวันที่ สามสิบ แล้วกัน สามสิบ ปี หกห้าทับศูนย์หนึ่ อันนี้นะคะ ไอตัวปีทับเดือนอย่างเงี้ยก็คือต้องเป็น from อย่างนี้ตลอดเลยห้าทับศูนย์หนึ่ง from อันนี้เหมือนกันถ้าเกิดเราใส่ช่อง to เราก็มาช่อง to to นี้เรารับเข้าเป็นสินค้าเราก็กดเลือกสินค้าหมายเหตุก็คือรับเข้า สินค้าได้เหมือนกัน เลขที่ใบโอนมีไหมหรือว่าเลขที่ใบส่งมอบ อันนี้สมมติว่าเป็น ยู เอช ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมคะมันก็จะมาปรากฏในช่องนี้เหมือนกันว่าโอเคในช่องนี้นะคะไม่ว่างแล้วช่องนี้มีตัวคุกกี้ถั่วคุกกี้เนยนะคะอยู่ในช่องนี้แล้วอันนี้คือเรารับเข้าสินค้าครบแล้วค่ะแล้วก็มาดูในช่องภาพรวมของตัวสินค้านี่มันก็จะมาปรากฏเลยว่าสินค้าตัวนี้นะคะคงเหลือณปัจจุบันอยู่ที่ยี่สิบคุกกี้เนยอยู่ยี่สิบคุกกี้ถั่วสามสิบเค้กส้มสิบห้านะคะคือตามที่เราคีย์รับเข้าเมื่อกี้เลยต่อไปเราเราเข้าวัตถุดิบ นี้เราก็ก๊อปรหัสมาเลย วางในช่องรหัสนะคะ แล้วกดตามนี้ แล้วก็มาดูในหน้าของภาพรวมสรุปวัตถุดิบเห็นไหมคะมันก็จะมาบอก เราว่าตัวณปัจจุบันเนี่ย ตัวแป้งหรือว่าตัววัตถุดิบอื่นๆเนี่ยคงเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะณปัจจุบัน นี้เราเราเข้ามาเดือนสองมันก็จะมาปรากฏในช่องของเดือนสองนะคะปีหกห้าตามนี้ก็คือเรารับเข้ามาเท่านี้มูลค่าตามนี้ อันนี้คือเป็นในเรื่องของการรับเข้าสินค้านะคะแล้วก็รับเข้าวัตถุดิบต่อมา ต่อมาจะเป็นในเรื่องของสมมติว่ามีการเบิกจ่ายเรามีการเบิกตัววัตถุดิบเนี่ยไปทำตัวสินค้า แล้วก็ Copy สมมติว่าเรามีการทำคุกกี้เนย สมมติว่าเราใช้แค่ตัวแป้งกับตัวไข่เบอร์ศูนย์แป้งเนี่ยเรามีใช้ไป <coughs> เรามีใช้ไปสองกิโลกรัมในการทำคุกกี้ Location เราก็มาดูว่า location ของแป้งเนี่ยมันคือ location ไหนแล้วก็ไปตัดจากใน location นั้นมานะคะดูว่าแป้งรหัส อาร์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อาร์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นี่ ไอตัวตรงรหัสตรงนี้อาจจะให้โชว์เป็นรหัสหรือว่าให้โชว์เป็นรายชื่อก็ได้เหมือนกันค่ะหรือให้โชว์ทั้งสองอย่างได้นี้เรา copy มา to อันนี้ต้องเป็น from นะคะเพราะว่าเราตัดออกจากใน location นั้นแล้วคือตัดจ่ายออก มาในช่อง from กดวาง นี้ก็คือโซน สี่ เราตัดออกเมื่อวันที่สิบห้า เดือนสอง from วัตถุดิบ เพราะเราจะตัดออกจากวัตถุดิบนะคะ นี่คือ เบิก ไปผลิต สินค้า ตัวหมายเหตุนะคะ ถ้าเกิดเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็คือใส่หมายเหตุเดียวกันเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ จะได้สะดวกในการกรองหาตัวสินค้าหรือตัววัตถุดิบด้วย นี่ก็เป็น ดับเบิลยู เอช อันนี้สมมติเป็น พี ดี แล้วกัน พี ดี ศูนย์หนึ่ง นี้เหมือนกันไข่ไก่เบิกไปทั้งหมด ห้า ฟอง อาร์ ศูนย์สองขีดหนึ่ง แล้วก็มาดูในโซน Copy มา ในช่องเบิก อันนี้ก็คือเหมือนกันเลย ก็เลย Copy วางมา อันนี้คือเราตัดตัววัตถุดิบออกนะคะ แล้วก็ไปดูในช่องของตัวภาพรวม อันนี้ตัวแป้งก็จะลดเหลือ สิบสอง สิบสาม แล้ว เพราะว่าเราตัดจ่ายออกไปสองค่ะ ก็คือมันก็จะขึ้นในนี้เลยว่าในเดือนกุมภาเนี่ยเรามีรับเข้า สิบห้า จ่ายออกไปสองก็คงเหลือ สิบสามอะค่ะ ซึ่งตรงกับณปัจจุบันตอนนี้ ตัวไข่เบอร์ศูนย์ก็เหมือนกันค่ะ เรามีการใช้ไปห้า แล้วก็จะเหลือ ยี่สิบห้า ฟอง แล้วก็มาดูของ Layout Layout ก็ ตัวแป้งนะคะ ก็จะเหลือ สิบสาม ตัวไข่ก็จะเหลือ ยี่สิบห้า คือตามที่เราตัดออกไปเลยค่ะ อันนี้คือจะเป็นวิธีการตัดจ่ายออกนะคะ ไม่หรือไม่ว่าเราจะเป็นตัดตัววัตถุดิบออกหรือว่าตัวสินค้าออก จากตัวสต็อกนะคะ อันนี้เดี๋ยวลอง ลองยกตัวอย่างตัวสินค้าละคือสมมติว่ามีการตัดจ่ายออก คุกกี้ถั่ว เรามี ขายออกไปห้ากล่อง แล้วก็มาใส่ location ในช่องฟอร์ม สี่ ตัดออกไปวันที่ ยี่สิบ ห้าทับศูนย์สอง เราก็เลือกเป็นสินค้านะคะ นี่ก็คือจ่ายให้ลูกค้าขายดีกว่า หมายเหตุคือขาย นี่จะเป็น ดับเบิลยู เอ หนึ่งห้า อันนี้คือสมมติว่าเรามีการขายคุกกี้ถั่วนะคะ ออกไปห้ากล่อง แล้วก็มาดูในช่องของตัวสินค้า คุกกี้ถั่วก็จาก สามสิบ เนี่ย ก็จะเหลือแค่ ยี่สิบห้า แล้ว เพราะว่าเรามีการตัดจ่ายออกไปในเดือนกุมภานะคะ ห้า มันก็จะลดเหลือ ยี่สิบห้า ตามสต็อกณปัจจุบันนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะมาพูดในเรื่องของการแสดงจุดสั่งซื้อจุดสั่งผลิตนะคะ
โดยในส่วนของสินค้านะคะ จุดสั่งผลิตจะทำหน้าที่ดูว่าสินค้าตัวไหนที่จะต้องทำการเพิ่มเข้าสต็อกแล้ว
หาก
จำนวนคงเหลือต่ำกว่าจุดสั่งผลิตนะคะ จะขึ้นเป็นข้อความว่าสั่งผลิตไว้ในช่องสีแดงค่ะสำหรับตัววัตถุดิบ
จุด อาร์ โอ พี นี่คือจุดสั่งซื้อนะคะ แล้วก็จำนวนสั่งก็คือ สมมติว่าถ้าเกิดตัวคงเหลือนะคะ ถึงยอดจุดสั่งซื้อเนี่ย มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะคะว่าสั่งซื้อที่เราเห็นในแดงๆตรงนี้นะคะ สั่งซื้อ แล้วก็ขึ้นจำนวนสั่งว่าต่อรอบเนี่ยเราต้องสั่งกับทางซัพพลายเออร์เท่าไหร่ ตัวสินค้าก็เหมือนกัน
ถ้าถึงจุดที่ต้องสั่งผลิตแล้วก็จะขึ้นมาว่าสั่งผลิตและขึ้นจำนวนที่ต้องผลิตค่ะ
สมมติว่าเรามาที่หน้า อาร์ โอ พี นะคะ อาร์ โอ พี นี้คือจะเป็นในหน้าของการคำนวณจุดสั่งซื้อจุดสั่งผลิต โดยที่การคำนวณจุดสั่งซื้อจุดสั่งผลิตเนี่ยก็คือจะคำนวณจากยอดขายย้อนหลัง ย้อนหลังสองเดือน หรือว่าย้อนหลังสามเดือนก็แล้วแต่ธุรกิจเหมือนกันค่ะ สมมติว่า อันนี้ ในหน้าวิเคราะห์นะคะ ก็จะเป็นในแถบเขียวตรงนี้คือจะเป็นยอดขายกับตัวเฉลี่ย สมมติว่าเราจะคำนวณยอดขายย้อนหลังในเดือนมกราเพื่อให้เดือนกุมภานะคะ สามารถที่จะควบคุมปริมาณสต็อกได้ สมมติว่าเราจะคำนวณย้อนหลังปีไหนถึงปีไหนอันนี้เราก็เลือกได้เหมือนกันค่ะ สมมติว่าเราแค่ดูยอดขายตั้งแต่ปี ย้อนหลังหนึ่งเดือน เราก็เลือก ก็เลือกแค่ปีหกห้าเดือนหนึ่งถึงหกห้าเดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่เป็นสินค้า มันก็จะ รวมมาให้ค่ะว่าย้อนหลังในเดือนมกราเนี่ยเรามีการขายสินค้าไปแล้วเท่าไหร่บ้าง แต่ละอย่างเท่าไหร่บ้าง อันนี้ก็จะมีรวมให้ว่าขายคุกกี้เนยไปแล้วห้ากล่อง เค้กส้มหนึ่งปอนด์สิบห้ากล่อง คุกกี้ถั่วห้าสิบกล่องนะคะ โดยที่ในตารางทางด้านขวานะ อันนี้คือจะเป็นการคำนวณ เอ บี ซี Analysis ก็คือ เป็นการบอกว่าตัวสินค้าไหนเนี่ยอยู่ในจัดอยู่ในกลุ่ม A ก็คือเป็นสินค้าที่มีการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวเยอะสุดก็คือขายดีสุดนะคะ แล้วก็ B นี้คือจะรองลงมาส่วน C นี้คือจะค่อนข้างที่จะเป็นสินค้าที่จะไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรือว่าเกือบจะเป็น dead stock นะคะ เป็นตารางที่วิเคราะห์มาให้เหมือนกันค่ะว่าตุ ว่าแต่ละตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่มไหน แล้วก็ควรวางในพื้นที่ไหนที่ให้สะดวกต่อการหยิบหรือว่าการเบิกออกมานะคะ โดยที่เมื่อ เราเลือกเป็นจำนวนเดือนตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็มาในหน้าของเฉลี่ย เพื่อดูว่า ในเดือนเดือนนั้นนะคะ เรามีการใช้ตัววัตถุดิบตัวนั้นนะไปเท่าไหร่บ้างจากยอดขายสินค้าของเรานะคะ โดยที่ตัววัตถุดิบเนี่ย อันนี้เราต้องเป็นคนที่จะ ต้องสร้างสูตรเองหรือว่าลิงก์สูตรเอง เพราะว่าทางธุรกิจเนี่ยก็จะมีความจำเพาะของตัวเองว่าในสินค้าตัวนี้ต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง สินค้าตัวนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่ธุรกิจเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะต้องลิงก์ตามที่แต่ธุรกิจนั้นนะคะ นี่สมมติเป็นวัตถุดิบ ว่านี้เป็นแป้งนะคะ ปริมาณ ปริมาณที่เราใช้ยอดขายแต่ละสินค้า นี้เป็นรวม จำนวน จำนวนใช้ แป้งเนี่ยเรามีการใช้ของตัว ทุกตัวเลย แล้วก็ copy มา ปริมาณการใช้สมมติว่าแป้งเนี่ยคุกกี้ใช้ไป ศูนย์จุดห้า โล ศูนย์จุดห้า อันนี้ใช้ไปหนึ่งโล ยอดขาย ยอดขายเราใช้ sum if คลิกในช่องของตัว ยอดขายแล้วก็ตามด้วยตัวรหัส แล้วก็ลิงก์กับช่องรหัสสินค้านะคะ นี้เราก็ได้มาแล้วว่าตัว ตัวสินค้าตัวนี้มียอดขายเท่าไหร่ ในเดือนนั้น แล้วเราก็ผูก ว่าในเดือนนั้นเนี่ยตัวสินค้าตัวนี้นะคะ ใช้ปริมาณแป้งไปเท่าไหร่ตามยอดขาย เท่ากับว่า ในเดือนนั้นนะคะ คุกกี้เนยเนี่ยใช้แป้งไปทั้งหมด สองจุดห้า โล คุกกี้ถั่ว ห้า โล เค้กส้ม สิบห้า โลนะคะ แล้วก็ซัม ซัมรวมทั้งหมด ของคุกกี้ คือใช้แป้งไปทั้งหมด ยี่สิบสองจุดห้า โลใน เดือนมกรานะคะ แล้วก็มา เท่ากับในช่องปริมาณของตัววัตถุดิบตรงนี้นะคะ เท่ากับในช่องนี้ แล้วก็ได้มาแล้วว่า แป้งเนี่ยในเดือนนี้ใช้ไป ยี่สิบสองจุดห้า ไข่ไก่เหมือนกันค่ะ ไข่ ไข่นี้เรามีทั้งไข่เบอร์ศูนย์กับไข่เบอร์หนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นไข่เบอร์ศูนย์ก่อน ไข่เบอร์ศูนย์ สมมติว่าไข่เบอร์ศูนย์ใช้แค่คุกกี้ ปริมาณ ก่อนให้หมด ปริมาณสมมติว่านี้ใช้แค่สามฟอง อันนี้ใช้สามฟองเหมือนกัน ยอดขายเหมือนกันเลย อันนี้จะก๊อปมาเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นสินค้าตัวเดียวกัน แล้วก็จัดการคูณปริมาณกับตัวยอดขาย เราจะได้แล้วว่าในเดือนมกราเนี่ยเราใช้ไข่ไปทั้งหมด สี่สิบห้า ฟอง เราก็เท่ากับ ตัวนี้ แล้วก็อยากจะยกตัวอย่างอีก ตัวหนึ่งนะคะ สมมติว่าสีผสมอาหาร สมมติว่านี้เป็นสีแดง สีแดงเราใช้แค่กับเค้ก ปริมาณใช้ เราใช้สีผสมอาหารในการทำเค้กทั้งหมด สมมติว่าใช้ไป ยี่สิบ มิลลิลิตร จำนวนขายก็ก๊อป ของตัวเค้กมา จำนวนใช้ก็เอาปริมาณใช้คูณ ยอดขาย จะได้เท่ากับ สามร้อย นี่ก็เท่ากับ สาม สมมติว่าเผื่อในอนาคตมีตัวสินค้าอื่นเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็สีแดง เท่ากับ สามร้อย มิลลิลิตร ยกตัวอย่างให้เห็นประมาณนี้ก่อนนะคะ ว่าในการที่จะแบ่งว่าวัตถุดิบตัวนี้ประกอบเป็นสินค้าอะไรบ้างเราก็ต้องมาแยกย่อยแบบนี้นะคะทุกทุกตัวเลย เมื่อเราใส่ตัว แยกวัตถุดิบตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูในช่อง อาร์ โอ พี ในตัวแท็บ อาร์ โอ พี ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าตัววัตถุดิบเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วว่าแป้งเนี่ยใน เดือนที่แล้วเนี่ยมีการใช้ไป ยี่สิบสาม กิโลกรัม ไข่ไก่เนี่ยใช้ไป สี่สิบห้า ฟอง แล้วก็สีแดงนะคะ สีผสมอาหารเนี่ยใช้ไป สามร้อย ตรงนี้นะคะ ไอตัวช่องสีเหลืองตรงนี้ที่ขึ้นที่เขียนว่าจำนวนสั่งตรงนี้ทางธุรกิจเนี่ยต้องเป็นคนกำหนดเองว่าเราจะมีการสั่งต่อรอบเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้สมมติว่า แป้งเนี่ยมีการใช้ต่อเดือนเนี่ย ยี่สิบสาม เราอาจจะสั่งมาประมาณ ห้าสิบ อาจจะสั่งมาประมาณ ห้าสิบ สมมติว่าไข่ไก่เนี่ยทางซัพพลายเออร์เนี่ยมีการกำหนดเงื่อนไขมาว่าต้องสั่งขั้นต่ำหนึ่งร้อย อันนี้เราก็ต้องใส่ หนึ่งร้อยไปค่ะ สีแดง สีแดงสั่ง สี่ร้อย อันนี้นะคะจำนวนสั่งเนี่ยก็ต้องขึ้นกับทางซัพพลายเออร์ด้วยว่าทางซัพพลายเออร์เนี่ยมีการกำหนดขั้นต่ำไว้ไหมหรือว่ามีเงื่อนไขของตัวราคาส่ง ถ้าเกิดไม่มีนี้แล้วก็ใส่อ่าให้เพิ่มมาจากตัวความต้องการเนี่ย ในระดับหนึ่งเสร็จแล้วเมื่อเราใส่จำนวนสั่งไปแล้วนะคะ ตัวในช่องนี้ระยะเวลาในการรอต่อเดือนนะคะ อันนี้จะกำหนดเป็นต่อเดือน สมมติว่าแป้งเนี่ยจำนวนรอบในการสั่งซื้อเนี่ยเราใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งเดือน แล้วก็ใส่ไป ศูนย์จุดห้า ไข่ไก่ ไข่ไก่ก็ครึ่งเดือน สีผสมอาหารเนี่ยหนึ่งเดือน ทีนี้นะคะ ในช่อง เมื่อเรากำหนด lead time ในการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของจุดสั่งซื้อก็คือจุด อาร์ โอ พี ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าแป้งนะคะในระยะเวลาการรอของครึ่งเดือนเนี่ยจะมีจุดสั่งซื้ออยู่ที่ สิบสาม กิโลกรัม ก็คือเมื่อวัตถุดิบตัวนี้ถึงมีจำนวนคงเหลือต่ำกว่า สิบสาม แล้วนะคะ เราต้องทำการสั่งซื้อทันทีเป็นจำนวน ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ไข่เหมือนกัน ไข่ มีจุดสั่งซื้ออยู่ที่ ยี่สิบหก ฟอง ก็คือเมื่อไข่เมื่อจำนวนไข่คงเหลือเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบหก เราต้องสั่งซื้อเป็นจำนวน หนึ่งร้อย ทันทีค่ะ มาในส่วนของคุกกี้และเค้กในของตัวสินค้านะจะเห็นได้ว่าเมื่อเราลงข้อมูลไปแล้วนะคะ มันก็จะเด้งมาในแถบปริมาณความต้องการต่อเดือนแล้วก็ต่อสัปดาห์
อันนี้จะขึ้นกับทางธุรกิจนะคะ ว่าทางธุรกิจเนี่ยมีรอบการผลิตหรือว่ารอบเบิกของเข้าสต็อกจำนวนกี่วันหรือว่ากี่สัปดาห์ โดยจะนับระยะเวลาจากการส่งใบแผนจนถึงการส่งมอบของนะคะ
สมมุติว่า ในกรณีธุรกิจที่ยกตัวอย่างขึ้นมาค่ะ เป็นการกำหนดแผนสินค้าสัปดาห์ต่อสัปดาห์ เราก็ต้องมาดูในช่องปริมาณความต้องการต่อสัปดาห์นะคะ สมมติว่าสัปดาห์หนึ่งต้องการหนึ่ง หนึ่งกล่องคุกกี้หนึ่งกล่อง สัปดาห์หนึ่งต้องการคุกกี้หนึ่งกล่อง แต่ละเค้กเนี่ยเป็นจำนวนสองกล่อง จำนวนเบิกหรือว่าจำนวนสั่งผลิตเนี่ยค่ะอาจจะไม่มากนัก ก็อาจจะให้เป็นสามคุกกี้เป็นสามคุกกี้ถั่วเป็นสาม แต่ถ้าเกิดเค้กปอนด์อาจจะให้เป็นห้าได้ เมื่อเรากำหนดกำหนดจำนวนเบิกแล้วนะคะ ก็มาดูในช่องของจำนวนสั่งเบิกคุกกี้เนยเนี่ยเมื่อของถึงหนึ่งกล่องแล้วนะเราจะทำการสั่งผลิตสามกล่องเหมือนกันคุกกี้ถั่ว เมื่อจำนวนคงเหลือถึงหนึ่งแล้ว เราจะสั่งผลิตสามกล่อง แต่ถ้าเกิดเป็นเค้กปอนด์เค้กส้มนะคะ คือเมื่อของเนี่ยถึงสองกล่องแล้วเราจะสั่งผลิตห้ากล่องประมาณนี้ค่ะ โดยที่ ระยะเวลาในการรอนะคะนี้จะปรับให้เป็นสัปดาห์ หรือว่าถ้าเกิด จะปรับให้เหมือนกับตัว วัตถุดิบที่เป็นต่อเดือนได้นี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ นี่จะเป็นในการกำหนดจุดสั่งซื้อจุดสั่งผลิตนะคะ โดยที่สามช่องที่เราจะดูก็คือจะเป็นในช่องของจำนวนสั่ง จำนวนหรือจำนวนเบิกนะคะ แล้วก็ lead time ในการสั่งต่อรอบ แล้วก็จะเป็นจำนวนจุดสั่งซื้อจุดสั่งผลิต เมื่อเรากำหนดเรียบร้อยแล้วนะคะมันเราก็มาดูในหน้าของตัวสินค้า เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าจำนวนเบิกตัวเนี้ย จะอยู่ที่ เค้กคุกกี้นะคะจะอยู่ที่สาม สาม ห้านี้ก็จะขึ้นมาเลย แต่ว่าตอนนี้นะคะของปัจจุบันของเราเนี่ยมีอยู่สิบห้ากล่อง อันนี้ค่ะเป็นจำนวนเบิกต่อรอบ ถ้าเกิดยังไม่ถึงจำนวนเบิกต่อรอบนะคะ ตรงช่องตรงนี้จะไม่ขึ้นคำว่าสั่งผลิตขึ้นมา แต่ว่าถ้าถึงจำนวนเบิกอย่างเค้กเค้กส้มนะคะ ตรงนี้ ถึงจุดสั่งเบิกแล้วถึงจุดสั่งผลิตแล้ว พอตอนนี้เราไม่มีของเลย พอเราไม่มีของตรงนี้ตรงช่องนี้ก็จะขึ้นคำว่าสั่งผลิต ซึ่งสั่งผลิตต่อรอบเนี่ยจะขึ้นกับตัวที่เรากำหนดเมื่อกี้ คือเรากำหนดไว้ที่ห้ากล่อง เราก็คือต้องสั่งผลิตห้ากล่องในรอบจำนวนผลิตนั้นนะคะ ตัววัตถุดิบเหมือนกัน ตัววัตถุดิบเนี่ยก็จะขึ้นแล้วว่า ตัว จุดสั่งซื้อเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ จำนวนสั่งเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ก็คือในกรณีนี้นะคะ เราใส่ไปแล้วสามอย่างคือมีแป้ง มีไข่เบอร์ศูนย์แล้วก็มีสีผสมอาหารสีแดง ในกรณีนี้ สิ่งที่เราต้องซื้อคือมีแป้งกับไข่ไก่ เพราะว่าถึงจุดสั่งซื้อแล้ว โดยที่แป้งนะคะ จุดสั่งซื้อของเราเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม
หรือคือน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสาม นะคะ ซึ่งจำนวนคงเหลือของแป้งเนี่ยเท่ากับ สิบสาม แสดงว่าเท่ากับตัวของ อาร์ โอ พี เลย ดังนั้นเราจะต้องทำการสั่งซื้อวัตถุดิบแป้งเป็นจำนวน ห้าสิบ กิโลกรัมเพื่อเข้าสต็อกค่ะ
ไข่ไก่เหมือนกัน ปัจจุบันนะมี ยี่สิบห้า ฟอง แต่ว่าจุดสั่งซื้อของเราเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก ฟอง เราอะต้องทำการสั่งซื้อและเป็นจำนวน หนึ่งร้อย ฟอง สีแดงเนี่ยเรามีคงเหลืออยู่ได้ ห้าร้อย แต่ว่าจุดสั่งซื้อของเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แสดงว่ายังไม่ถึงจุดสั่งซื้อตรงนี้นะคะ จะไม่ขึ้นว่าสั่งซื้อนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการหาจุดสั่งซื้อหรือว่าจุดสั่งผลิตค่ะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ตัวฟอร์มเนี้ยสามารถที่จะเลือกดูข้อมูลย้อนหลังของยอดสต็อกได้ โดยที่เปลี่ยนตรงหัวของตัวเดือนนะคะ ตรงหัวที่เป็นปีกับตัวเดือนนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น สมมติว่าถ้าเกิดเราจะเลือกดูปี หกสอง มกราคมหกสอง เราก็เปลี่ยนจากปี หกห้าทับศูนย์หนึ่ง เป็น หกสองทับศูนย์หนึ่ง ข้อมูลก็จะโชว์ยอดของสต็อกในปีและเดือนนั้นมาให้นะคะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็จบการนำเสนอของแพลตฟอร์มชีตนี้ไปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจซื้อแพลตฟอร์มว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาที่ข้อมูลการติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ